ยี่สกครับ นี่แต้มแรกครับยี่สกมาแล้ว นี่ ใส่อย่างนี้ครับดูครับ ยี่สกยาวแต่เป็นปลานิล นะ ปลาเค็ม พายุมาแล้วครับต้องเก็บของนะครับนี่ป๋าเน่ครับ เพิ่งย้ายมาจากคลองส่งน้ำ ตรงนี้อากาศดูไม่ดีแล้วเรา
พอย้ายมาปุ๊บเจอพายุเลย
<laughs> สวัสดีครับนานา นักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่องศักดา channel ครับ วันนี้ เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่7พฤษภานะครับ วันนี้ตอนเช้าก็ไม่มีงานนะครับก็เลยถือโอกาสออกหมายครับกับกิจกรรมวันนี้นะครับ ผบ.อยาก จะได้ตะเพียนนะครับสายขาววันนี้เรามาล่ากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้พิกัดหมายก็อยู่ที่คลองบางปลาครับคลองสี่นะครับที่เคยล่าสายขาวไปเยอะๆนั่นแหละครับ แต่มันห่างหายไปหลายวันแล้วครับแต่วันนี้ น้ำลงปกติแล้วนะครับอากาศก็ดี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะมีไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับเหยื่อที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นโอเมก้านะครับ โอเมก้ากับ มะขวิดนะครับเป็น รากมะขวิดนะครับ นะเดี๋ยวจะลอง ใช้สูตรนี้ดูนะครับ วันนี้ ว่าจะได้ตัวมา ทำปลาต้มไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันยาวๆครับวันนี้ ส่วน สูตรผสมนะครับ ก็ผมผสมกับ เหยื่อ1นาทีเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนที่เหลืออยู่ประมาณสัก2 กรัมนะครับผสมอยู่ พร้อมกับ ปังป่นของเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนอีกนะครับนิดหนึ่งนะครับใส่นิดเดียวนะครับเพื่อความหนืด ไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ผสมมันจะอาจจะแตกง่ายไปนิดนึงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูสภาพหมายก่อนนะครับว่าปลากินยังไงวันนี้ แต่วันนี้ดูแล้วสวะเยอะนะครับ ลอยล่องเลยนะครับ เลยยกเอานะครับ เราก็ใช้รากมะขวิดนะครับมะขวิดตัวนี้ค่อนข้างที่จะสีเข้มนะครับสีออกดำเลยนะครับ ที่เคยใช้นะครับที่เคยใช้ มันเคยใช้สูตรนี้นะครับ ซึ่ง มันก็มีหลายๆสูตรนะครับแล้วแต่นานาท่านใดจะเลือกใช้นะครับ ส่วนผมนะครับใช้รากมะขวิดนะครับ รากมะขวิดแล้วก็ โอเมก้าเป็นตัวเรียกฝูงนะครับ เพราะในโอเมก้ามันจะมีสารเขาเรียกว่าสาร ชนิดหนึ่งนะสารของ วิตามินปลาครับโอเมก้าชื่อก็โอเมก้าอยู่แล้วนะครับ ส่วนวิธีการใช้ผมก็นวดนิ่มนะครับผมใช้วิธีการนวดนิ่ม ถ้าปลามันกินจัดนะครับเราก็ใช้นิ่มหน่อยถ้าปลากินห่างเราก็ใช้แบบ เหนียวหน่อยนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สถานการณ์ โอเคครับวันนี้ เตรียมไว้แล้ว3คันนะครับแต่ตอนนี้ยังตีไม่ได้ดูนะครับ ตีไม่ได้ครับ สภาพหมายครับ เศษสวะเยอะมากวันนี้ ลอยล่องเลยนะครับเดี๋ยวให้มัน ลอยผ่านไปก่อนนะครับ ดูครับ เนี่ย เดี๋ยวให้มันลอย ผ่านไปถึงจะตีเบ็ดได้นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับนะวันนี้ เดี๋ยวลุ้นกันยาวๆครับ กิจกรรมตามล่าสายขาว อย่าลืมนะครับนะชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับด้วยการกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ชมนะครับ มาแล้วครับ นานๆรอนานมากตัวนี้ แต้มแรก ดูที่ว่าเป็นปลาอะไร
ลุ้นตะเพียน
<laughs> ลุ้นตะเพียนครับลุ้นตะเพียนแต่เป็นปลานิล อ่ะ ปลานิลปลาเค็ม
เนียน
นี่ครับใส่ กิจกรรมวันนี้นะครับเราจะล่าสายขาวนะครับ แต่จะได้อะไรนั้นเดี๋ยวลุ้นกันยาวๆ เราอยากได้สายขาวไปทำปลาส้มครับ
เดี๋ยวก็ดึงเชือกไปอ่ะ
เดี๋ยวลุ้นต่อครับวันนี้อากาศอบอ้าวดีมาก ทันไหมเนี่ย โอ้ทัน มาแล้วครับมาแล้วครับเฮ้ยไหลไปไหนวะนะ เฮ้ย ยี่สกเปล่าวะ ดูครับไหลมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วยี่สกครับ นี่แต้มแรกครับยี่สกมาแล้ว นี่ ใส่อย่างนี้ครับดูครับ ยี่สกยาวๆเลยนะครับ เนี่ย เกือบโลครับตัวนี้ มาแล้วมาแล้วกิจกรรมวันนี้ ตามมาติดๆครับ2 แต้ม เดี๋ยวลุ้นกันต่อ มาแล้วครับยี่สกยี่สก <laughs> ตะเพียนยังไม่เจอครับเจอยี่สกแต้มแรกเลย เดี๋ยวลุ้นต่อครับ ไปแล้วครับคันสุดท้าย เป็นปลานิลครับปลานิลใช้ปลาเค็ม
สวัสดีครับ
อ้าว ไปไงมาไงน้องเทส
ก็ไปอยู่คลองสงนะครับ ไปเจอพวกนักทีมนักพี
เหรอ
channel มียูทูบเบอร์อีกคนนึงอยู่บ้าน
แซ่บแซ่บสวัสดีครับ
มาไปเลยครับ
โอ้รถป๋าจอดเอ้ยเงียบเหรอครับป๋า ขับมาเงียบเหรอ
ได้ยี่สกคนเดียว
บอกตัวใหญ่ไหม
1 โล
หรอ
ครับตอนนี้ถึงบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วครับตอนนี้อากาศ มาแล้ว นี่พายุ เราก็คงต้องตามระเบียบ นะครับ <laughs> ตามระเบียบพักแล้วทีนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วนะครับดูสภาพอากาศแล้ว ท่าทางจะไม่ดีซะแล้ว นะครับ น้องพีค1 นาทีเพิ่งย้ายมาครับเพิ่งย้ายมาจากคลองส่งน้ำเนาะ มาเข้าซุ้มเหมือนเดิม แต่สวะลอยมาเพียบเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือ นี่ <laughs> พายุครับพายุ เดี๋ยวจะส่งงานแล้ว จะส่งงาน <laughs> บ่คือแล้ว ไป สวัสดีครับนะทางช่อง
สวัสดีครับผม ทีมงานหากินหมานครับ
ทีมงานหากินหมานครับก็สวัสดีแฟนคลับพี่น้องทางหากินหมานด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องศักดา channel ครับ
เช่นกันครับผม ฝากเนื้อฝากตัวกับ FC ของน้าศักดาด้วยครับ
ได้ครับสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ
ครับผม
ครับผม เรากำลัง <laughs> ครับศักดา channel ครับ วันนี้พายุมาแล้วครับ ต้องเก็บของนะครับนี่ป๋าเน่ครับ เพิ่งย้ายมาจากคลองส่งน้ำ ดูนี้อากาศดูไม่ดีแล้ว เรา
พอย้ายมาปุ๊บเจอพายุเลย
<laughs> กลับดีกว่า <laughs> ไปโอ้นั่งดื่มเบียร์เย็นๆดีกว่ามั้ง ครับเก็บของครับเก็บของแล้วตอนนี้พายุมาแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมผลงานสักหน่อยครับ ได้ยี่สกตัวเดียวครับ ยี่สกแหวนตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราดูสักนิดหนึ่ง นี่ครับ ได้ยี่สกตัวเดียวกับปลานิลตัวหนึ่งนะครับ ก็คงจะได้ลาบมาแหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ศักดา channel นะครับ สวัสดีครับ